ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดอรุณหรือวัดแจ้งนั่นเอง วันนี้เราจะมาถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระในอุโบสถกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
สำหรับวิธีการเดินทางไปยังวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารด้วย MRT ให้ลงที่สถานีอิสรภาพ จากนั้นออกทางออกที่ 2 และเดินต่ออีกประมาณ 10 นาที หรือจะนั่งรถตุกๆก็ได้ในราคาไม่เกิน 100 บาท แล้วก็จะถึงวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกันแล้ว
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่พระปรางวัดอรุณนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติวัดอรุณให้ฟังวัดอรุณนี่คือชื่อเดิมชื่อวัดมะกอก ซึ่งตั้งชื่อตามตำบลมะกอก และนี้ก็ บางคนในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าวัดแจ้ง เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเป็น ท่าเรือที่พระเจ้าตากสินเนี่ยเสด็จมาตอนช่วงอรุณช่วงแจ้งก็เลยตั้งชื่อว่าวัดแจ้ง แล้วก็ภายหลังต่อมาก็เปลี่ยนชื่อ รัชกาลที่2พระพุทธราชนภาลัยเปลี่ยนชื่อจากวัดแจ้งเป็น วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารก็คือเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอก แล้วก็ต่อมาก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่2ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของวัดอรุณกัน นี่คือกระเบื้องศิลปะการตกแต่งพระปรางของ วัดอรุณทุกคนแล้วก็จะมีในแต่ละซุ้มของพระปรางก็จะมีรูปยักษ์แบกอยู่ ลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนสิ่งที่ใช้ตกแต่งองค์พระปรางก็จะเป็นกระเบื้องเคลือบของจีน ซึ่ง ได้ค่านิยมมาจาก การตกแต่งแบบของจีน การสร้างองค์พระปรางของวัดแจ้งหรือวัดอรุณเนี่ยเขาถือคติการสร้างจาก เทือกเขาพระสุเมรุที่บอกว่าจะต้องมีองค์ประธานกลางก็คือเขาพระสุเมรุแล้วก็มี พระปรางรายรอบอีก4ทิศนี่ก็จะเป็นลักษณะการสร้างของวัดอรุณ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปไหว้พระอุโบสถในวัดอรุณกันนะทุกคนเดี๋ยวเราตามไปไหว้กันข้างในกันค่ะ